สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็พามาดูคุณแม่นะครับ คุณแม่กำลังจะปลูกอ่าสับปะรดนะครับ นี่ เป็นสับปะรดที่เป็นผลผลิต นะครับที่อยู่ข้างบ้านนะครับ นะครับ
ยิมบัตอนุญาตเต้พอนเจนเงียบเลย
พอมัน พอมันออกออกผลแล้วเนี่ยทีนี้ตรงหน่อด้านบนมันจะ
จุดท้ายบอลตอนยังสรอยอยู่
มี มีต้นของมันงอกขึ้นมาแล้วก็ตัด เอามาแซมมาปลูกต่อได้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ ก็ ปลูกทิ้งไว้นะครับ ปลูก เพราะไอ้ต้นพวกนี้มันเกิดง่ายเนาะ เกิดง่ายนะครับ มันทนทนแดดทนฝนนะ นะครับ เห็นเขาปลูกตามภูเขาอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ปลูกข้างสระนะครับ มีอยู่ประมาณหกเจ็ด เจ็ด หกเจ็ดต้น ต้นหรือหน่อเขาเรียกหน่อหรือเรียกเป็นต้น
โน
เป็นหน่อเนาะ
ขึ้นสามหัว
อ่านี่ครับ ดูอันนี้ จริงๆมันมีผลนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู
ตุ๊สุดท้ายตุ๊
นะครับเราถ่ายแค่ฮะ
สุดท้ายสั้น สุดท้ายเลย
เย่
เด็ดสุดท้ายอยู่
ดำดู
เมื่อก็ดำ
โทรศัพท์เมียนแบต
จัง
อืม
ผัดแบบคนตู้ลำสุดท้ายเอก
โอเค อันนี้สามต้นนะครับนี่สามต้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าต้นที่ปลูกนี้มันจะ ได้ได้ผลไหม นะครับ แต่ที่แน่ๆนี่ พวกอันนี้มันปลูกง่ายอยู่แล้วนะครับ พวกต้นสับปะรดนี่ ครับ ปลูกยังไงก็ได้นะครับ ปลูกให้เอาเอารากลงดินนะอย่าไปเอาหัวลงดินนะ ไม่ใช่ว่าปลูกยังไงก็ได้นะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับ
รถรถแล้วก็ไว้
ประมาณกี่ปีไหมถึงปีไหม
เอ๊ะถึงดอก
ไม่ถึงใช่ไหม ก็ประมาณ หกเจ็ดเดือนนะก็น่าจะได้ได้ผลผลิตนะครับ ถ้าดินหรือการดูแลอุดมสมบูรณ์ที่ดีใส่ปุ๋ยรดน้ำเรื่อยๆเนี่ยมันก็
ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรอก
โตเร็ว แต่อันนี้ไม่ค่อยได้ใส่นะปล่อยทิ้งธรรมชาติใช่ไหมแม่
อืม
นี่ครับ
ธรรมชาติเลย
ผลงาน ปลูกนะครับรอบสระรอบรั้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้ นะครับทั้งประโยชน์ใช้สอย นะครับ สระก็มีปลานะครับเป็นปลาเลี้ยงฮะ
คงสบายอยู่นะ โอ้สับปะรด
โซเมนแบตวะ <laughs> ถ่ายได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าแบตแบตเตอรี่แจ้งเตือนแล้วว่าเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมแบตมันเสื่อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
เริ่มท้ายเป็น
ผล ผลสับปะรด
เลยเลย สับปะรดตรงเลยเลย
ไปดูนะครับ แม่บอกว่าอยู่ริมริมรั้วนะครับริมริมรั้ว ริมริมรั้วตรงนี้นี่นี่นี่ นี่ครับ ไหน นี่ครับ อันนี้ยังยังไม่โตเท่าไหร่นะครับยังเพิ่งอ่อนอยู่ นี่มีหลายต้นอยู่นะ นี่ครับนี่ นี่ครับ ต้นนี้ก็อ่าเกือบเกือบได้ที่แล้วครับเห็นไหมครับมันจะแตกหน่อแต่อะไรข้างๆเราก็เอาหน่อพวกนี้ไปไปปลูกต่อได้นะครับโอเค นะครับอ่า ครับเยอะเยอะ ปลูกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ได้ผลผลิต นะครับเก็บกินเก็บเกี่ยว แจกจ่ายเพื่อนบ้านนะครับหรือไว้ขายก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ